สวัสดีน้องๆทุกคนอีกครั้งนะครับ คลิปนี้จะเป็นแบบฝึกออกเสียงชื่อประเทศต่างๆนะครับ โดยที่คุณครูต้องการชื่อประเทศที่ออกเสียงเหมือนคำอ่านที่ให้มาด้านล่างนี้นะครับ ครูต้องการประเทศที่ออกเสียงว่า Japan เจ เจคือจอจาน ทีนี้วิธีการหาของเราก็คือว่าต้องหาดูว่าพยัญชนะต้นตัวไหนที่ออกเสียงเหมือนเจ หรือออกเสียงคล้ายเจมากที่สุด เจ Japan คำตอบของประเทศนี้คือ Japan ประเทศญี่ปุ่นครับ J A P A N Japan Japan ต่อไปครับ USA คำนี้ขอผ่านอย่างง่ายๆนะครับ USA USA คือประเทศสหรัฐอเมริกาครับ คลิปก่อนหน้านี้คุณครูเคยบอกไปครั้งหนึ่งแล้วว่า USA มาจากคำเต็มๆว่า United States of America ก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แต่ว่าใช้ชื่อย่อของ 3 คำหลักๆ U คือ United S คือ States A คือ America เราใช้คำสั้นๆเรียกว่าอเมริกา ชื่อย่อว่า USA ต่อไปต้องการประเทศ Thailand Thailand ขอผ่านอย่างง่ายๆเหมือนกันนะครับเธอ Thailand คำตอบคือ ถูกต้องครับ T H A I L A N D Thailand ประเทศไทย ต่อไปครับ China China คือสำเนียงของไทยแต่พอเป็นสำเนียงภาษาอังกฤษคือ China China คำไหนข้างบนครับที่ขีดเส้นใต้และออกเสียงพยัญชนะต้นเป็นเสียงเช เช China เลือกครับ 1 2 3 C H I N A China China มาจากChina แปลว่าประเทศจีนนะครับ ต่อไป สิงคโปร์ สิงคโปร์ สิงคโปร์นั่นเอง แต่คุณครูใช้คำอ่านที่ออกเสียงเหมือนเวลาเราอ่าน เวลาออกเสียงจริงๆนะครับ สิงคโปร์ ถ้าสิงคโปร์ สิงคโปร์เนี่ยมันเป็นสำเนียงภาษาไทยครับ ถ้าเป็นสำเนียงภาษาอังกฤษก็จะเป็นสิงคโปร์ มีเสียงตัว R ด้วย แล้วก็เทียบเสียงเป็นเสียงตัวรอเรือครับ Sir Sir Singapore Singapore คำตอบคือ S I N G A P O R E Singapore Sir Singapore ต่อไป Korea Korea คือสำเนียงภาษาไทยนะครับ สำเนียงภาษาอังกฤษคือ Korea Korea K Korea อ้าวคำนี้คุณครูไม่ได้ขีดเส้นใต้เอาไว้ขอโทษทีนะครับ Korea คำตอบคือ K O R E A Korea ก็คือประเทศเกาหลี แต่ว่า Korea เป็นสำเนียงภาษาอังกฤษนะครับ เราจะรู้จักในคำว่าเกาหลี นั่นคือภาษาไทย K Korea ต่อไป Australia Australia แน่นอนนะครับ Australia คุณครูว่าพวกเราน่าจะจำได้นะครับว่า Australia คือคำไหน คำตอบคือ A U S T R A L I A Australia ประเทศออสเตรเลีย ต่อไปครับ England England ก็คืออังกฤษ England อันไหนเอ่ย England ครับ 1 2 3 คำตอบคือ E N G L A N D England ประเทศอังกฤษครับ หมดแล้ว คุณครูขอทวนอีกรอบนึงนะครับ Japan Japan USA USA Thailand Thailand China China Singapore Singapore Korea Korea Australia Australia England England ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ